Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาจบเลยไม่ ได้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เราจะเล่นวนอีก ยี่สิบ รอบดีไหมครับพี่
อ๋อ
พร้อมกันทุกคนพร้อมกันนะฮะ Happy
ว้าว โทษนะฮะ อันนั้นมีวันเกิดใครหรือเปล่าครับ
ซ้อนวันเกิดกันเหรอฮะ
ซ้อนกันใช่ไหมครับ ถือถือว่า
อ๋อเหรอ
birthday ไปด้วยกันนะครับ
ขออีกรอบหนึ่งว่างั้น
อ๋อ
เกิดวันเดียวกัน
โอเคก็อ่ะเราเป็นเวอร์ชันสะกด
หน้าตาดี
Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you จะรู้ไหมเนี่ย Happy birthday Happy birthday Happy เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Birthday to you
อ้าว ไม่ให้น้องอวยพรเลยใช่ไหม
เอาเหรอจะอวยพรเหรอ
จะบอกว่าคุณจิรุตนี่เป็นพี่ชายที่ตอนนี้เราก็ทั้งคู่เลยนะ No One Else เป็น No One Else ไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนคนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิรุตด้วยนะครับ พี่นัตตี้ของเรานั่นเอง
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ถึง แม้
Birthday boy
ทุกคนซื้อตั๋วคอนเสิร์ตมาในงานวันเกิดผมขอบคุณมากๆ
อ่ะ เป่าไหม
ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็มีความสุขกับตัวเลือกที่เลือกไปในชีวิตนะครับผม ขอบคุณมากครับ อะไรนะ
เร็วๆเดี๋ยวหัวเละเดี๋ยวหัวเละ
ต่อแล้ว กูไม่รู้แล้วว่าศิลปินเอาแต่ใจหรือคนดูเอาแต่ใจ อยากร้องก็อยากร้องขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากนะอ่ะขอฝากน้องๆอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอเคโหน่ารักมากอ่ะ
จริงๆ พี่ใหม่พี่ใหม่จริงวันนี้ผมมีของขวัญให้พี่นัตตี้ด้วย
จ๋า คืออะไรฮะ
แต่ว่าผมสั่งของไว้ออนไลน์แล้วแล้วพอทักเข้าไปว่าเขาไม่ส่งแล้วเขาบล็อกผมอ่ะก็คือโดนมิด
นี่วันเกิดใคร
น่าสงสาร
โดนมิชชี่
วันเดียวกัน
น่าสงสาร
รอบที่สามไหม
อ้าว
อ้าว Happy birthday to you
ยอดเยี่ยมครับผม
หมดหรือยังหมดหรือยัง
โอ้ยินดีด้วยนะครับเอ้ยยินดีด้วยนะครับอะไรล่ะเขาต้องพูดอะไรนะ
ข้างหลังมีก้อนหนึ่ง
ก็
ข้างหลังข้างหลังกูเห็นอีกก้อนหนึ่ง
เขาต้องพูดอะไรวะ สุขสันต์วันเกิด <laughs> ยินดีด้วยนะครับคืออะไรวะ
ดีที่มีเพื่อนมาในวันเกิดวันนี้
อ๋อใช่ โหมันสมกับคำว่าเป็นบ้านเพื่อนจริงๆนะวันนี้นะ
ขออภัยที่ทำให้แบบ
นะ
เราบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะฟังเพลงอยากจะดูนี่
คอนเสิร์ตอาจจะไม่ลื่นมากเท่าไหร่
อืมใช่ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ครับอาจจะแบบสะดุดนิดนึงนะครับผมก็ขอ
อ่า
ขอโทษนะครับด้วยการหมดแก้วนะครับ
จะได้ลื่นๆ
จะได้ลื่นๆอ้าวใครหมดหมดใครไม่หมดก็จิบจิบ
นี่ทรมานตัวเองหรืออะไร